สวัสดีค่ะ ยิ้มจาก Perfect Home เชียงใหม่นะคะ มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าว่ามีคอนโดที่ไหนบ้างที่เห็นได้ทั้งวิวเมืองแล้วก็วิวภูเขา วันนี้ยิ้มมีคอนโดมานำเสนอค่ะ ที่นี่ The PRIO Condo เชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เรามีห้องอยู่ชั้น สิบสี่ นะคะ เป็นห้อง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด สามสิบแปดจุดสี่เจ็ด ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวยิ้มจะพาทุกคนขึ้นไปดูบนห้องกันนะคะ ไปดูกันเร็ว ค่ะยิ้มก็อยู่ภายในห้องแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราเข้ามาเจอเลยก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูโซนห้องครัวยิ้มขอเสนอ ประตูระบบดิจิตอลค่ะ แบบสามระบบก็จะมีทั้งรหัสค่ะ แล้วก็ระบบคีย์การ์ด แล้วก็เป็นระบบกุญแจค่ะ ก็มาดูโซนห้องครัวเลยนะคะ โซนแรกก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ แล้วก็ตู้จะเป็นตู้ built-in นะคะ สามารถเก็บของได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้าแบบสองหัวนะคะ แล้วก็ใครที่กลัวเรื่องกลิ่นคือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะตรงนี้มีที่ดูดควันให้ค่ะ ฝั่งตรงนี้นะคะก็จะมีตู้เก็บรองเท้าให้ค่ะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีชั้นวางของต่างๆให้ค่ะ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีไมโครเวฟอยู่ค่ะ ส่วนใครที่มีความกังวลเรื่องกลิ่น ถึงแม้จะแบบมีเครื่องดูดควันแล้ว แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เรามีที่กั้นกระจกค่ะ หรือว่าประตูกระจกที่กั้นสำหรับห้องครัวกับห้องนั่งเล่นค่ะ ค่ะ ก่อนที่ยิ้มจะพาทุกคนไปดูห้องนั่งเล่นนะคะ เรามารู้รายละเอียดของห้องก่อนนะคะ ห้องนี้มีขนาดทั้งหมด สามสิบแปดจุดสี่เจ็ด ตารางเมตรค่ะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นทั้งหมดเนี่ยเราให้ไปทั้งหมดเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยิ้มจะพามาดูโซนห้องนั่งเล่นนะคะ อย่างแรกที่เราเดินเข้ามาเลยก็จะมีโซฟาให้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครทำงานมาเหนื่อยๆก็อยากพักผ่อนก็จะมีทีวีให้นะคะ นี่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งใครแบบจะออกไปทำงานอยากดูว่าตัวเองแต่งตัวดีขนาดไหนก็จะมีกระจกเต็มตัวให้นะคะ ก็จะมีโต๊ะสำหรับวางของค่ะ หรือว่าแบบวางขนมเวลาที่เราดูทีวีได้ค่ะ โซนตรงนี้นะคะก็จะมีโซนโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับสองคนสองที่นั่งค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภายในห้องนั่งเล่นนะคะ เรามีแอร์แถมให้ด้วยค่ะ ต่อไปยิ้มจะพาทุกคนไปดูวิวข้างนอกนะคะ ซึ่งวิวสวยมาก ค่ะยิ้มจะพาทุกคนมาดูระเบียงห้องนะคะ ซึ่งระเบียงตรงนี้ยาวมากๆ เราสามารถตากผ้าได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ เรามีเครื่องซักผ้านะคะ สามารถซักผ้าตรงนี้แล้วก็ตากได้เลยค่ะ แล้วก็มาชมวิวกันค่ะ วิวของห้องเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นวิวเมืองนะคะ แล้วก็วิวภูเขาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะเห็นก็คือเราจะอยู่ติดกับเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยิ้มจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ โซนห้องน้ำอย่างแรกที่เราจะเจอเลยก็คือกระจกบานใหญ่ค่ะ ซึ่งเราชอบมากๆเพราะว่าสามารถแต่งหน้าหรือแต่งตัวในนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีซิงค์ล้างหน้าให้นะคะ แล้วก็ข้างล่างซิงค์เนี่ยก็จะเก็บของได้ด้วยค่ะ สามารถเก็บแบบพวกกระดาษทิชชู่หรือแบบ เครื่องสำอางไว้ในนี้ได้ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ใครที่กังวลเรื่องกลิ่นคือไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเพราะว่าข้างบนมีตัวเครื่องดูดกลิ่นอยู่ค่ะ ส่วนห้องน้ำก็จะแบ่งโซนเป็นโซนแห้งกับโซนเปียกนะคะ นี่โซนเปียก โซนเปียกของเราก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ แล้วก็จะมีฝักบัวแบบสองหัวค่ะ มีเป็นฝักบัวข้างบนก็คือเป็นฝักบัวแบบ rain shower ค่ะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นหัวฝักบัวแบบปกติกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูภายในห้องนอนนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูเตียงยิ้มขอ เสนอให้ทุกคนดูพื้นค่ะ พื้นก็จะเป็นแบบลายไม้นะคะ จะเป็นแบบลายเดียวกับห้องรับแขกเลยค่ะ แล้วก็ภายในห้องเนี่ยก็จะมีเป็นวอลเปเปอร์แบบสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงหัวเตียงก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งภายในห้องเนี่ยที่ใช้เป็นวอลเปเปอร์สีขาวกับสีน้ำเงินเนี่ยทำให้ห้องดูสว่างแล้วก็โปร่งมากขึ้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวยิมจะพาทุกคนมาดู built-in นะคะสำหรับไว้แขวนเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บเสื้อผ้าหรือแขวนเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงข้างบนก็จะมีชั้นวางนะคะ เราสามารถพับเสื้อผ้าแล้วเก็บข้างบนหรือว่าสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางไว้ข้างบนได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกให้เราแบบ ใช้ส่องเวลาแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู โต๊ะเครื่องสำอางค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี ลิ้นชักสองอันไว้สำหรับเก็บเครื่องสำอางหรือเก็บของค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเตียงนะคะ เตียงตรงนี้ก็จะเป็นเตียงแบบ queen size ค่ะ ซึ่งเตียงเนี่ยนุ่มมากๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราสามารถวางของประดับตกแต่งได้ค่ะ ส่วนเตียงสองหัวเตียงก็จะมีโคมไฟแล้วก็ จะสามารถเก็บของไว้ในนี้ได้หรือว่าแบบเก็บหนังสือไว้ข้างในได้ค่ะ ก็ภายในห้องเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็แถมภายในห้องเนี่ยมีเครื่องปรับอากาศหนึ่งตัวค่ะ ก็ตรงนี้นะคะปลายเตียงของเราก็จะมีทีวีให้ค่ะ เราสามารถนอนดูทีวีได้นะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวยิมจะพาทุกคนมาดูไฮไลท์กันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งนะคะ หรือว่าเราสามารถนอนชมวิวตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งวิวข้างนอกเนี้ยเราก็จะเห็นทั้งเป็นวิวเมืองแล้วก็ภูเขาด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะเราก็จะมีหน้าต่างสำหรับแบบเป็นแบบทุ้งนะคะ เราสามารถเปิดรับลมหรือแบบชมวิวข้างนอกได้ค่ะ ส่วนใครที่กังวลเรื่องแสงว่าเวลาเรานอนจะมีแสงเข้าหรือเปล่าคือไม่ต้องห่วงนะนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เรามีม่านแบบสองชั้นค่ะ เป็นแบบม่านซีทูแล้วก็ม่านแบบทึบค่ะ แล้วก็ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกภายในคอนโดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องที่เราพาทุกคนขึ้นไปชมกันเมื่อกี้ เดี๋ยวขอย้ำข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้องอยู่บนชั้น สิบสี่ ค่ะ มีขนาดทั้งหมด สามสิบแปดจุดสี่เจ็ด ตารางเมตรค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันอีกด้วยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในคอนโดก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ยังจะมีฟิตเนส พนักงานรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ภายในคอนโดก็มีกล้องวงจรปิดเกือบทั้งคอนโดด้วยนะคะ ส่วนการเข้าออกคอนโดก็จะมีคีย์การ์ดให้ค่ะ โรงจอดรถทั้งในอาคารแล้วก็แบบกลางแจ้งนะคะ ห้องทำงานหรือห้องประชุมไว้สำหรับรองรับคนที่อยากทำงานแต่ว่าอยากแบบเปลี่ยนสถานที่นะคะ ส่วนของการเดินทาง The Prio Condo เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่า The Prio ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญ คอนโดยังอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตอีกด้วยนะคะ หากใครสนใจเยี่ยมชมห้องสามารถติดต่อยิ้มได้ทางเบอร์นี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามซับใหม่ๆของทาง Perfect Home ได้เลยค่ะ และวันนี้ยิ้มสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย